สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ selection หรือว่าเครื่องมือเลือกเฉพาะส่วนนั่นเองนะฮะ ซึ่งชื่อของมันก็ตามนั้นเลยฮะ selection เนาะมันคือการเลือก แล้วมันคือยังไงนะ เห็นภาพไม่ค่อยชัดเลยเซนเซ มันคือแบบนี้ครับ อันนี้เป็นรูปวงกลมที่ผมเตรียมไว้ใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลงสีไปโดยไม่สน4สน8อะไร มันก็จะเป็นการลงสีแบบ โอ้โห ลงไปหมดทั้งภาพเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติผมอยากจะให้แบบเฮ้ยสีมันอยู่แค่ในวงกลมวงนี้ได้ไหมอ่ะ นี่แหละฮะ การใช้เครื่องมือ selection มาช่วย มันจะช่วยให้เราสามารถกำหนดขอบเขตที่เราอยากจะเลือก ปิ๊ง อ่ะ <laughs> ขอบเขตที่เราอยากจะเลือกลงสีหรือเลือกทำอะไรก็ได้ให้มันไม่เกินนั่นเองฮะ เห็นไหม ไม่ว่าเราจะแบบเอาปากกามาปาดต่อ มันก็จะอยู่ในส่วนที่เราเลือกไว้ไม่ไปไหนนั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำกันนะว่าไอ้เครื่องมือตัวนี้มันมีอะไรบ้างและมันใช้งานยังไงบ้างเนาะ ผมขอเอาออกไปก่อนนะ เริ่มแรกก็คือให้มาดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้ไอ้เครื่องมือเส้นปะนี่แหละฮะ มันคือ selection นะฮะ อันนี้เป็นแบบพื้นฐานนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีให้เราเลือกตั้งแต่สี่เหลี่ยม วงกลม รูปทรงอิสระที่หมายถึงว่าเราขีดเลือกได้เอง แต่ว่าเวลาเราขีดเองเราก็จะมือสั่นใช่ไหมฮะ เขาก็เลยมีแบบเป็นเส้นปะที่แบบเป็นให้เราจุดจุดจุดเลือกทีละจุดค่อยๆแบบโอ้โห เลือกไปทีละอันนะฮะ แบบนี้ มันก็จะทำให้เราแบบอ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะวาดเบี้ยวนะฮะ <laughs> แค่อาจจะต้องใช้เวลาและสมาธิกันมากนิดนึงเฉยๆนะครับผม และสำหรับสายปาดก็มีนะฮะ อันนี้สายปาดนะฮะ แบบโอเคเราไม่เอาเป็นเส้นเราเอาปาดเอาเราอยากได้แบบนี้อ่ะ เขาก็ปะมาให้เราเท่านั้น เส้นปะตรงนี้ฮะที่มันอยู่ในเส้นปะเนี้ยมันก็คือขอบเขตนั่นเองฮะเนาะ อย่างตอนนี้ขอบเขตมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม สมมติผมลงสีไป จึ๊บ เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบอะไรที่มันอยู่ในขอบเขตของมันเนาะ สมมุตินะครับ สมมุติผมจะทำสี่เหลี่ยมขึ้นมาอันนึงมา อธิบายเพิ่มเติมนะ สมมุติเราเลือกสี่เหลี่ยมขึ้นมาอันนึง แล้วเราก็ปาดเข้าไปได้รูปแบบอ่ะ รูปทรง selection สี่เหลี่ยมของเราละ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะแบบเพิ่มอ่ะ เราอยากเพิ่มไปอีก คืออยากเพิ่มแต่อยากคงอันนี้ไว้ด้วยนะ อยากเพิ่มสี่เหลี่ยมข้างๆอ่ะ เพิ่มสี่เหลี่ยมข้างๆมาแบบเนี้ย ให้เรากดชิปนะครับ กดชิป ปึ้ง มันจะเพิ่มเข้ามาให้อะ ถ้าไม่กดชิปก็เนี่ยฮะ เลือกที่ตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงนี้มันจะมีโหมดให้ มีเครื่องหมายบวกอย่างเนี้ยก็คือบวกขึ้น บวกเข้าไป บวกเข้าไปอีก เห็นไหม กลายเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้แล้วนะฮะ แน่นอนว่ามีบวกปุ๊บ ก็ต้องมีลบด้วยเช่นกันนะ นี่ฮะ เรามาเลือกลบ หรือถ้าเกิดว่าเป็นใครอยากใช้คีย์ลัดก็ใช้คีย์ Alternate นะฮะ เราลบเข้าไป เรากดลบ เรากดลบ มันก็จะลบ selection ของเราให้เรียบร้อยเลยนะฮะ และสุดท้ายอันนี้อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็คือเหมือนว่าถ้าเรามี selection ทั้งหมดอยู่แล้วเนี่ย แต่เราต้องการแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้น ผมอยากได้แค่สี่เหลี่ยมตรงกลาง อันอื่นไม่เอาแล้วนะ อยากกลับมาเป็นแค่สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆตรงกลางแค่เนี้ย ผมก็จะเลือก ชึบ ที่เหลือมันก็จะหายไปฮะ ข้อควรระวังก็คือไอเนี้ยมันจะใช้เกิน selection ที่เราเลือกไว้ตอนแรกไม่ได้นะ นั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือที่แบบเอาไว้ช่วยเราจัดรูปทรง selection นะฮะ <laughs> ทีนี้มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งฮะ เมื่อกี้เราใช้เป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมไปแล้วเนาะ ทีนี้มันจะเป็นอันนี้ฮะ รูปที่มันเหมือนไม้กายสิทธิ์ โอมลึกกึ๋ย อะไรพวกเนี้ย อันนี้คือ Auto Selection นะครับ ก็คือมันจะ auto ให้เรานะ อัตโนมัติครับ มีให้เลือกว่าเราจะเอา layer หรือว่าให้มันทำงานกับทุก layer หรือเฉพาะ layer ที่เป็น reference ก็เลือกได้ตามนั้นเลยฮะ แล้วผมอันนี้ผมเลือกเป็นทุก layer มันก็เลยแบบ ไม่ว่าไอ้ที่ผมขีดวงกลมเนี้ยมันจะอยู่ layer ไหน มันก็จะทำงานเหมือนกันนะฮะ มา ถ้าเกิดสมมติผมเลือกเป็นแค่ layer นี้ ตอนนี้ layer ที่ผมอยู่คือ layer 2ซึ่ง layer ที่เป็นเส้นเนี่ยมันจะเป็น layer 1นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าผมเลือกแบบที่มันเอาแค่ layer 2 layer ที่ทำงานอยู่ เวลาที่เรากดไป มันก็จะไม่ทำงานนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ได้ทำงานคู่กับ layer อื่นๆนั่นเองครับ ถ้าใครจะอยากเอาแบบเหมารวมทุก layer ก็ต้องเลือกเป็น all layer อันนี้นะฮะ มา ปาดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลือกลงสีนะฮะ ป๊าบ นี่ครับ นี่คือการทำงานของ selection นะครับ แต่ก็จะมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือในส่วนของ Clip Studio นะฮะ เห็นไอ้เครื่องมือแถบข้างล่างนี้เนาะ ไอ้เครื่องมือแถบข้างล่างเนี้ย มันจะเป็นการใช้ selection ที่แบบเป็นตัวอำนวยความสะดวกให้เรานะฮะ ถ้าเกิดเราเลือกอันแรกมันคืออะไร มันคือการ ตัด selection นั้นทิ้งไปนะฮะ ไม่มีเหลือแล้ว selection นะฮะ เหมือนเป็นการยุติการทำงานของ selection นั้นๆเองนะฮะ ต่อไปละ ต่อไป แล้วอันที่2อันเนี้ย โอ้โห อันนี้ชื่อเขาบอกเลยว่า crop รูปคืออะไร ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคย crop รูป มันคือการ ตัดรูปให้เหลือแค่ส่วนนั้นนั่นเองฮะ แล้วก็ selection แบบที่เราชอบอยากเอาแค่นี้ แล้วก็เลือกปุ๊บ อ่ะ ลากไปเป็นสี่เหลี่ยมที่เราอยากได้ หรือเป็นสี่เหลี่ยมเป็นอะไรก็ว่าไปนะฮะ อยากให้มันใหญ่ อยากให้มันเล็กแค่ไหน แล้วก็ปาดไปเท่านั้นนะฮะ แล้วแต่แล้วเราก็ขอบ แล้วก็จะได้ภาพที่แบบลดขนาดมาเหลือเท่านั้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะมาดูอันนี้กันบ้างนะฮะ นี่เป็นวงกลมผมเลือกนะ แต่คราวนี้อันนี้ อุ๊ย อะไรอ่ะ มันมีเป็นแบบขาวกับขาวเป็นดำกับดำเป็นขาว <laughs> มันคือการกลับด้านนั่นเองฮะ อันนี้ถ้าเกิดสมมติเราเลือกเฉยๆใช่ไหม เราเลือกเฉยๆมันก็จะอยู่ในวงใช่ไหมฮะ มันอยู่ในวงแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดสมมติเราเลือกอันนี้ปุ๊บ ชึบ ไอ้ส่วนที่เราเลือกเมื่อกี้มันจะกลายเป็นส่วนที่ไม่ได้อยู่ใน selection และส่วนอื่นนอกจากนั้น จะกลายเป็น selection แทนครับผม ใช้สะดวกมาก ผมชอบมากนะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีอีกฮะ แล้วก็มีอีกนะฮะ นี่ครับ สมมุติเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมกลับมาเป็นที่เดิมก่อนนะ โอเค เป็นอย่างนี้ปุ๊บ ทีเนี้ยผมอยากให้สีส้มมันใหญ่กว่านี้นิดนึงอ่ะ ผมรู้สึกเหมือนผม selection มาแล้วแต่แบบไม่อยากกด selection ใหม่เดี๋ยวมันไม่ได้เท่าเดิมแต่อยากให้มันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง นี่คือการขยายฮะ ขยาย selection ด้วยเครื่องมือตัวนี้นะครับ แล้วก็ขยายกี่พิกเซลเราก็เลือกไปฮะ อยากได้ขอบมนหรือเปล่า ผมขยายไปเลย100พิกเซลนะฮะ อยากได้ขอบอันมันเป็นสี่มันเป็นสาม <laughs> มันเป็นวงกลมอยู่แล้ว มันก็จะแบบไม่มีเหลี่ยมให้เราเลือกนะฮะ โอเค มันก็จะกลมขึ้นมาอย่างนี้ครับผม โอ้ยมันก็ไม่กลมไปทีเดียวนะเนี่ย อ๋อ เพราะเมื่อกี้เราเรียกแบบ อาจจะเพราะว่าเราเลือกเหลี่ยมๆนะฮะ อ๋อ มันก็เลยทำให้ภาพเราเหลี่ยมขึ้นนะครับ ทำงานแบบนี้ครับ ทำงานแบบนี้ มักจะนิยมใช้ในเวลาที่เราวาดรูปแล้วใช่ไหมฮะ แล้วเรากลัวว่า เฮ้ย เส้นมันจะเกิน สีมันจะเกิน หรือสีมันจะขาดหรือเปล่า เรามักจะใช้ตัวนี้ช่วยนะครับผม แน่นอนครับว่าพอมันมีเกินแล้ว มันก็ต้องมีลดด้วยเช่นกันนะฮะ ลดเข้าไป ลดเท่าไหร่ดี ลดสัก ลองเลือกขอบมนดูนะฮะ อ่ะ โอ้โห คราวนี้มนกลมละ มันก็จะลดให้เราเห็นไหมฮะ เลือกเป็นนิดนึง อันนี้เหมือนอะไรอะ เหมือนเป็นแบบผิว <laughs> ชั้นผิวของบนโลกนี้เลยเนาะ เข้าสู่แบบเนื้อหาแบบธรณีวิทยาแทนแล้วนะฮะ โอเคครับ มันก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นรูปเหมือนบอลเกงกิ หรือว่าช่องบอลลูนตรงนี้นะฮะ เหมือนช่องคำพูดคิดในใจของตัวละครนะฮะ อันนี้คือการที่เราจะทำให้สิ่งที่เราเลือกอยู่นะ หายวับไปในพริบตาเหมือนโดนบอลเกงกินะฮะ คิดว่ามันเป็นบอลเกงกิก็ได้ฮะ <laughs> อันนี้คือในบอลหายนะฮะ สิ่งที่เราเลือกไว้หายนะ แต่อันนี้ล่ะ อันนี้นะครับคือสิ่งที่เราไม่ได้เลือก สิ่งที่ไม่ใช่เป็นตัวเลือกของเรา สมมติตัวเลือกของผมก็คือสี่เหลี่ยมข้างบนตรงนี้ แล้วนอกนั้นก็คือที่เหลือมันไม่ใช่สิ่งที่ผมเลือกอะ ผมก็กดเข้าไป มันก็จะทำลายทุกอย่างนะฮะ ยกเว้นสิ่งที่เราเลือกไว้นะฮะ ถ้าเรากดไป layer อื่นแน่นอนก็หายไปเหมือนกันนะครับ โอเคครับ นี่คือการทำงานของ selection ต่างๆใน Clip Studio นะครับ หวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ลูกศิษย์ของผม จะได้รับความรู้ในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ